กราบสบายดีและสวัสดีเบิดสุผู้สุคนบ่ว่าพี่น้องพังลาว และพี่น้องพังไทยหรือว่าพี่น้องต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวบัวก็ได้มาหาอีกครอบครัวหนึ่งพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นยังทุกข์ยากลำบากอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ กะสาวบัวก็ยังบ่ฮู้เรื่องราวของเพิ่นเนาะเฮาก็สิไปโชไปถามไปสัมภาษณ์พร้อมๆกันว่าครอบครัวเพิ่นมีจักคนพ่อแม่พี่น้อง ไปพร้อมๆกันเลยพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ได้มาฮอดเรือนซานของอ่า เพิ่นได้เนาะเฮาก็สิเข้าไปสัมภาษณ์ไปสอบไปถามพร้อมๆกันเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าครอบครัวเพิ่นมีจักคนแหละพ่อแม่พี่น้อง ไป สัมภาษณ์พร้อมๆกันเลยเนาะ ขอขึ้นเฮือนหน่อยเด้อ
เออเออ
สบายดีสบายดี
สบายดี
สบายดีสบายดีเอ้ย อ่าลูกเต่าเบิดบ่นี่
แม่น
เต่าเบิดเนาะ นั่งที่เนาะไม่ได้นั่งสิ เอื้อยชื่อหยังเนาะ
ซื้อสิ
ชื่อเอื้อยสีเนาะ
เอ้ย
อายุจักปีละ
หลายปีเลยอะ
สี่สิบ
สี่สิบปีเนาะ นี่ลูกเต้าแมนเบิดบ่
อืมแม่นละ
อืม
แมนเบิดเนาะ จักคนนี่
แปด
แปดคน
ลูกมันแป๊ด
ลูกมันแปดสิบของพ่อแม่
ลูกแป๊ด
แปดเก้าสิบเนาะโอ้ ยังสิเอาอีกอยู่บ่
บ่ อย่าเลย
พอได้เนาะ
พอ
อืม
ผัวชื่อหยังนะ
เตือย
สิเตย อายุจักปีละ
สี่สิบหก
สี่สิบหก นี่ผู้ใหญ่เนาะ ชื่อหยังนี่นะ
แตน
ชื่อแตน อายุจักปีแล้วล่ะ
สิบห้า
สิบห้าปี ผู้นั่นได้จ้ะ
แต่มะเละติ
ตุ๊ก
อายุเพิ่นจักปีละ
สิบสี่
สิบสี่ปีเนาะอ๋อ ลูกหลายขนาดอะ ถามชื่อบ่ไหวเลยเนาะ ท้ายปีหัวปีได้เนาะเว้ยเนาะ
เออทายหัวปี
กินข้าวกินน้ำนะบอกเลย
กิน
กินข้าว
กินแล้วเนี่ยหันมาก็เลิกเงยกินข้าว
กินแล้ว หากก็กินข้าวเห็นกินมักแตงจุก
บางหนึ่งหัน
โอ้
กินมันแตงกับเขาบ่มีแนวกินคงบ่ได้ไปไปหา
กินมักแตง
โห
มีแต่ไข่กับไข่
ว่าสิไปหาหน่อไม้กินหักลูกยังนอน
โดย หลายคนเนาะ
อืม
ก็ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่เอื้อย
เฮ็ดอยู่
เฮ็ดอยู่
เฮ็ดนี่แหละนาสี่ห้าไร่นี่แหละ
นาสิหาให้บ่ได้หลาย
บ่ได้หลาย
กุ้มอยู่กุ้มกินอยู่บ่เอื้อย ลูกเต้าหลายคนซ้ำ
โอ้ยทุกข์ บ่มีข้าวกิน
<laughs> บ่กุ้มบ่มีข้าวกิน
บ่มีข้าวกินเนาะ
เออ บ่มีข้าวกินอันนี้ก็ ซื้อกินแต่ละมื้อ
แต่ละมื้ออะ
ข้าวกับเพงสอบข้าวกับเพง
แต่ละมื้ออั่นบ่ซื้อกิน
เออแต่ละมื้อ
โลเท่าใดอยู่นี่
ลงมาเละมาได้
โลหนึ่ง ห้าพันห้า
โลห้าพัน
เออ
ห้าพันห้า
ปลายเนาะ
ห้าพันห้าโลนึงห้าพันห้าแพงเขา
โดยโดยโดย ซื้ออยู่ซื้อกิน
ตัวตัวธรรมดาเนี่ยตัวอันงามหัน โลหนึ่งหกพัน
โดย นี่เฮือนซานอันนี้เฮือนซานของเอื้อยบ่
เอื้อนแล้วนี่
เฮือนเลย
สิบคนเนาะนอนนี่เบิดเนาะ
อืม
ก็นอนเบิดอยู่บ่อนนี่
หมด
เอออันนี้ก็นี่เด้นอนมันขาวมันนอน
มันมันมันค่ำมันมืดแล้วมันนี่ ดึกๆแล้วมันมันจ่อยแล้วคนเฮานี่นะ
นอนนั่นบ่
แต่เบ็ดนั้นคือติ่งกันมันมันมันดึกแล้วมัน มันน้อยลงมันหลอบกระตู
โดย
แนวนั้นนะ
บัดเวลาบัดบัดเวลาเขาอยากนอนเขาว่าโอ้ยอยากได้เทียงไม้ดิอยากได้เทียงไม้ดิอยากได้เสร็จได้มาทุกด้วยมาทุกจะมา
ไว้สิปาดไม้ก็น้ำมันก็บ่มี
เขาญาติอยากนอนนะนี่มัน
โดย
<laughs> มันแคบ
เวลาฝนตกบ่พระเข้ามาบ่
หัวหัวพาดแต่ธรรมดาแต่มันหัวมัน
บ่บ่พะ มีแต่มันหัว มันเถิน
หัวเนาะ
เจ็บหันมันบ่เจ็บ
สองสามมื้อนี่ก็ฝนตกซับบ่จักฝนบ่จักลม
เยอะ
ลมนี่บ่พะ
พระธรรมดา
มันตูบแบบนี้
โดย
แต่ว่ายังสิยกใหม่อีกอังคาร
ยาม ยามหนาวนี่ถูกต้องเลยเนาะ หลายคน
มันอยู่
ยามร้อนนี่ติ
<laughs>
<laughs> เนาะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเจ้าของบ่เอื้อย
หน้าอาว
เออ หนาอ้าว
น่าเอาเนาะ
เจ้าของบ่มีเลย
เจ้าของมี
นาเอื้อยบ่มีเลยบ่
บ่มี
บ่มี
เฮ็ดนาก็ต้องแบ่งบ่แบ่งแบ่งให้ ทางอาวบ่
บ่
อาวในแบ่งให้
อ้าวแบ่งให้
แบ่งนาให้นี่บ่
เออแบ่งนาให้อ้าว
วงนา
แบ่งนาให้เฮ็ดเนาะ
เออ
แม่นเบิดบ่เอื้อย แม่นเบิดบ่
แม่นบ่ได้นี่ดินอาวบ่เลย
แม่นหมด ดินเอาหมด
จนฮอดข้าง
หานี่ก็พูดตั้งห้างอีกให้อันนั้น มาสาวอีกเขา
อ่า
อืมอา
โดยโดย
เอาเลยปั่นให้น้องสาวเพิ่น
อ้าว เขาปั่นให้นางสาวขึ้น
หลายคนเนาะอ่าต้อง
อืม
ไผไปหามาชูกินนี่บ่แต่ละมื้อ
แต่ละมือ
ลูกหลายคนนี่
ผู้เอื้อนี่แหละ
ผู้เอื้อยเนาะ
อืมผู้เอื้อหา
อืม กินข้าวกับหยังแต่ละมื้อ
กินกับหน่อไม้แล้วก็ กินปลานี่
เดี๋ยวกินปลา
แต่ละมื้อแม่นบ่
เถื่อก็กินปลาเถื่อก็กินจักจั่น เถื่อก็กินผัก
บ่ได้ไปเฮ็ดงานอยู่ไสบ่เอื้อย
บ่บ่ได้ไปไส
มีแต่อยู่ไร่อยู่นาแล้วก็อยู่เรือนเนาะ
มีแต่อยู่นะ อ่าลังจนลูกสาวนี่ลังอายเห็นคนเห็นโมละปบบ่อยากปากน้ำลังอายถูก
อายอันทุกข์นี่บ่
เอออายถูก อันนั้นเกิบสิใส่ก็บ่มีเกิบก็ขาดหมด มีแต่ ปลายตีนเป่าของมือนี่
แต่ละมื้ออันบ่
เออแต่ละมือนี่ค่ะแน่เอื่อยหันผู้เอื่อยหันได้เลยดิชื่อเลยได้เกิบ
โดย
คู่หนึง
เพิ่นก็ได้ลงร่ำลงเรียนอยู่บ่เอื้อย
ได้มหนึ่งเลยเด้นี่
อ๋อ
ผู้นี้มหนึ่ง
พอดีจบพอดีฮอดมหนึ่งจบมหนึ่งพอดีคอยโซพอดีออกเลย
บ่ได้ลงเลยเนาะ
ไม่ได้ลงเลย
บ่ได้ลงเลยหมดกู
ผู้น้อยผู้หยังได้ซะเอื้อยลงเรียนอยู่บ่
ทุกคน ตำบิดหันลงหมดตำบิดหันพอดีคอยโซพอดีกะเอื้อยนี่ก็ออกเอาหมด
ออกหมดบ่ได้มีไผลงเลยนี่
ออกเบิด
ไม่ได้มีใครลง
บ่ได้ลงเลยเนาะ
ไม่ได้ลงเลย
บ่ได้ลงเลย
โรงเรียนไกลบ่อยู่โรงเรียน
บ่อยู่บ้านเลย
บ่ได้ไกลอยู่บ้าน
อยู่บ้านนี่เนาะ
อืมอยู่บ้าน
ฉันเพิ่นลงกับเพิ่นก็ย่างไปแหล้วเนาะเอื้อยเนาะ
เออย่างไป
เป็นไง
ผู้เอื้อยกันนี่ผู้เอื้อยนี่ก็พูนโรงเรียนอยู่สลินนขายพูน
แต่ก็ออกเบิดแหละเนาะ
ออกมาแล
หลักอ้อกหมด
วมันนี่บ่ได้ไปนะ
ตอนคอยเจ็บคอยสู้ที่ออกหมด
เนาะ ก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่บ่เอื้อย
บ่ได้มีไก่นี่
ไก่ตัวหนึ่งก็บ่มีเป็ดตัวหนึ่งก็บ่มี
งูควายก็บ่มีเลยเนาะ
บ่มี
บ่มี
<laughs>
ก็อยู่แบบนี้เนาะ
เออก็อยู่ แบบนี้
กินน้ำใช่ซะเอื้อย
พูนน้ำสางพูนผักนั่น
น้ำสาง
กินน้ำสร้างบัดน้ำอาบได้ซะ
น้ำอาบอาบไม่มี
น้ำอาบ น้ำในนี่พายนี่
อาบอยู่ผาอยู่หนองสระเนาะ
เออ
อืมโดย
น้ำกะความไปตักอยู่พุ่นลูกสาวพุ่นนึไปตักอยู่พุ่น
อืม
เขา
มาอยู่ได้จักปีแล้วเอื้อย
หลายปี
เจ็ดปีแล้ว
เลย
เจ็ดปีแล้วเนาะ อยู่นี่อ๋อ ฝนตกก็นั่นเนาะลำบากเลยเนาะ จุพื้นจุไผได้ซะเอื้อย จุอยู่ตารางบ่
ฮะ เออตาราง
อืมผู้น้อยเนาะ อันนี้ผู้หลาเลยนะนี่เนาะ
<laughs>
จำเอาอีกก็ยังสิมีอยู่ผู้หลาน
<laughs>
แต่มันสุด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 จังนะ
กายครึ่งดูเลย เออ เนาะ พอดีกำลังเฮียนบัดยาเฮียนเบิดเนาะ
เออยาเหียนหมด
อืม เดือนสามเพิ่นเนาะ เอานี่ขังเอา พ่อแม่พี่น้อง ก็ประมาณนี้แหละ นี่เสื้อผ้าเด็กน้อยบ่ ผ้าห่มก็เบิดเท่านี้บ่เอื้อย
หมดเท่านี้นะ
เออหมดเท่านี้แหละอยู่บ้านก็บ่มี หมดเท่านี้ผู้ห่มมานี่ก็ผู้ห่มพี่น้องเอามาให้
อืม บัดยามหนาวได้ซะหลายคนแบบนี้
ยามหนาวก็
ยามหนาวก็หนาวนี่
หนาวนะแหละมีแต่นี่กองไผ่พื้นนี่
จุไผตารางบ่
จู้ไผ่ตลากเลย
เนาะหนาวชับ ตั้งสิบคน
ก็บ่หนาวปานใด
ก็ธรรมดา
ถ้ามันหนาวอีหลีหรอก็หนาว
นะ
ถ้าปีนี้บ่ได้หนาวนี่
หลายคนใช่ไหม <laughs> ผ้าก็บ่ค่อยพอกันเนาะ แหย่กันแน่ยามหนาว
เออ
คือยามร้อนนี่ห่วย
<laughs> ยามฮอนเต็งกัน
นั่นก็นอนเนาะ
กินยาเสาเลยหากระเสาบ่จนลุกบ่ได้ ผู้น้อย
ไข่บ่ผู้น้อยอันบ่
เออเออหมดทุกคนนั่นแหละ
เป็นไข้บ่
เป็นไข้
บ่แม่นโควิดบ่
บ่
เป็นไข้ธรรมดาเนาะ
เป็นไข้ธรรมดาบ่ได้ไปทางไหนนี่
ไข้ธรรมดา บ่ได้ไปทางใดมาคอยมาคอยกระจานคือกัน
โดย
บ่ได้ไปเมืองบ่ได้ไปนานะ
ก็ชื่อหือชื่อยามากินอยู่บ่เอื้อย
บ่ได้ไป
เออ
ยา
ซื้อมาเช้านี่ ย่างเอาได้ตีนี้จนฮอดเมืองสนย่างแต่เช้า แล้วก็พอดีมันลูกหลานเที่ยงนั้นลูกหลานเที่ยงนั้นว่า มาคอยสิไปส่งให้นะบ่าวเอารถจักรเขาซ้อนท้ายนำเขาเขาไปส่งให้จนฮอดเมือง
โดย
ซื้อยาพอดีเขา ฮอด
ยังจังหัน
นะทางเนี่ยเขา
โดย กะนำบ้านนี่บ่ได้มีไผขายบ่
มาส่ง ในบ้านค่ะ
โอ้ยแพงเออมีก็ได้
โดย
แพง
มันแพง
มันแพงหลายมันแพง
อืม
ก็เลยไปซื้อทางในเมืองเอาเนาะ
เออ เออเลยไปซื้ออยู่เมือง
บ่มีรถจักรบ่เอื้อย
บ่มี
บ่บ่มีตะเบ็ดหันกะดาวเทียงนะหันดาวรถจักรเขาในเมืองหันดาวมาแต่สวรรค์
บ่มี โดย
ลุงหันดาวให้ดาวแล้วก็ ใส่เงินหาเงิน หาแต่ละมือก็ยัง คู่เดือนคู่เดือนก็ยังทอก ปัดพอดีดาวรถพอดีคอยโชว์เป็นเลยคอยก็เป็นดาวรถก็เป็นคอยก็โชว์โอ้นั่นก็ พอดีส่งเขาพอดีเขามาเอานี่กกมาขอนี่รถ
โดย ก็ให้เขาเลยเนาะ
ให้เขาเลย
มันมีโอกาสสิหา
โดย
พอดีย่างมือเป่า ตีดเป่า
ทั้ง ผัวเอื้อยก็บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกไสบ่เอื้อย
บ่บ่ได้ไปใส่เตะช่างมานี่เตะช่างกับครัวบ่ได้ไปใส่บ่ได้ไปทำงานทำงาน
โดย บ่ได้ไปปลูกมันอยู่ไสบ่
บ่ คันว่าสิไป เฮ็ดวิกนำเข้ารับจ้างเฮ็ดวิกนำเข้าก็ มันยากย่างมันไกล
โดย
เรื่อย อยู่ที่ยังนี่บ่ได้ไปไส อยู่บ่อนเดียว
ก็เลยบ่ได้ไปทำงานอยู่ไสเนาะ
<laughs> ขึ้น
ก็โอเคเนาะเฮาก็สิได้ขอตัว
อืม
กลับก่อนเด้อเอื้อยเด้อ ก็เอาสบายดี
อ่าสบายดี
สบายดี
ก็เฮือนซานเพิ่นก็ประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ เราก็ได้ขึ้นไปสัมภาษณ์ไปสอบไปถามมา เรื่องราวความเป็นอยู่ของอ่าทางเอื้อยเพิ่นเนาะ ก็ เพิ่นก็ บ่มีข้าวกินเนาะพ่อแม่พี่น้องก็บ่มีผ้าห่ม อ่าผ้าแพรเนาะ ก็อยู่ทั้งหมดก็สิบคนแหละพ่อแม่พี่น้อง แต่ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะ อยากช่วยเหลือทางครอบครัว เอื้อยเพิ่นเนาะก็ติดต่อทางสาวบัวได้เนาะ ก็ ถ้าว่าสาวบัวถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อ ถ้าว่าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวบัวคำพอให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป สาวบัวก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดี